อร่อยมาก สวัสดีครับเดชาครับ เมียบอกให้ผมพากย์เสียง วันนี้เรามากินราเมะ
ราเมงอะ
ราเมนะ ผมชอบกินราเมง ที่ไทยราคาถูกมาก อร่อยด้วย ดูสิใส่แต่ของน่ากิน หมู ไข่ ผัก ผมหิวสุดๆ ไปกินกันเลย Intense. Good. ผมชอบเส้นหนุบๆผมชอบนารูโตะ นารูโตะก็ชอบกินราเมน เด้งดึงเด้งดึงหมูเด้ง Super tender. ผมชอบกินไข่
ไข่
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 ไข่ ผมเคยกินได้มากสุดสิบสองฟองในครั้งเดียว เด้งดึงเด้งดึง ไข่อีกเยอะๆ ผมอยากกินไข่อีกเยอะๆ แต่เมียผมไม่เห็นด้วย แต่ผมไม่แคร์ ผมสั่งมาอีก แต่ว่าไม่ได้ถ่ายมาให้ดู คำนี้คือโคตรอร่อย ไก่กรอบกรอบกับมายองเนสเข้ากันได้ดีมาก นั่งนั่งนั่ง
งำงำงำ
งำงำงำ Oh, it's nice with the mayo. ผมชอบยกถ้วยมาซดน้ำซุป แต่ไม่ต้องบอกว่ามันไม่สุภาพ แต่ตอนนี้ไม่ต้องไม่ได้อยู่ด้วย ผมก็ยกซดเลย <laughs> อร่อยจนคำสุดท้ายเลย ผมก็เลยกินเกลี้ยง อร่อยมาก